ค่ะ คุณผู้ชม
นั่นนาคปก
พาคุณผู้ชมมาไหว้พระธาตุค่ะ อาศัยผู้เพิ่นเคยมาค่ะ พระธาตุ พระธาตุเมืองพินต้นเนาะแม่นบ่คะ
จากพระธาตุเมืองพิน
พระธาตุเมืองพินค่ะ เมืองหนองบัวลำภูค่ะ คุณผู้ชม เป็นพระธาตุเมืองพิน
ที่พี่ทายน่ะมันสิเพิ่นสิทายสวนพุ่น เขาส่งมาทางนี้แต่ว่า
แล้วที่เฮาเหลียวบ่เห็นน่ะแม่นบ่คะอยู่ในเพจน่ะ
จ้ะ
โอ้ค่ะ สิมาขอปู่เพิ่น
อันนี้คือปู่ที่จะมาขอโชคขอลาภ
จะมาขอโชคขอลาภนำปู่ วันที่หนึ่งสิงหาเด้อโอ้ย ขออนุญาตบาดคำเด้อหลานเอาออกสื่อ ให้ผู้คนได้รู้
โอ้ย
ทั่วบ้านทั่วเมืองว่า ปู่หม้องนี้ศักดิ์สิทธิ์แท้ สาธุให้ลูกให้หลานสมหวัง ขอโชคขอลาภนำปู่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกัน ผู้บ่ฮู้จักก็สิได้มาไหว้ปู่นำกัน ได้เห็นแล้วสิได้รู้จักหม้องมาไหว้ มาขอปู่ เป็นไม้เกล็ดโบราณเนาะ ไม้แป้นเกล็ดแบบนี้หายากเด้ไม้อีหลีนี่
อืม ไม้โบราณ
อืม
แต่กี้เรือนนั่นมีแต่ไม้จั่งซี้ล่ะเพิ่นเฮ็ดเรือน
เนาะก็อยู่ฝนอยู่เด้เนาะ
จ้ะอยู่แต่ว่าก็ต้อง
เอาเบิ่งเลขธูป เลขหยังนั่นน่ะ สิบอกว่าเก้าเด้อ
หนึ่งเก้าห้า
สิเป็นเก้าห้าอีหลีบ่แฮ่งหาซื้อยากเด้เก้าห้าน่ะ อืม สร้างคู่เพิ่นอย่างงามเลย
ซื้อซื้อ หกเก้าศูนย์ห้าสิบคูณห้าสิบปกติสิเป็นคนซื้อหลาย
อืม
มันบ่ถูกเลขมาหลายหลายก็เลย
ก็เลยเพลาๆมือ
จ้ะ เบิดงวดละสี่ห้าพันมันก็เลย บัดนี้ เออซื้อ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าข้างล่างมันออกหกศูนย์เนาะ
อืม
ก็เลยซื้อแค่นั้นล่ะสี่ร้อย
บ่แม่นได้ทั้งบนทั้งล่างติคะซั้น
จ้ะ
หกเก้าศูนย์มันบนเนาะ
เออมันบน
แล้วก็หกศูนย์ล่าง
จ้ะบัดนี้เอ้อบ่เอาดอกว่าซั่น ก็เลยเอาแค่นั้น
ธูปเราเอียงแหม
บุญบารมีมีแค่นั้น
ธูปเราสิล่มแหม ประคองให้ผู้ใดเป็นคนจุด <laughs> เอาเอาเอามันเทียนมันอันนั้น
เอ อปู่เอ้ย
เทียนมันถือค้อน
เทียนถือความร้อน เจ็ด
เจ็ดติรึสาม
เจ็ดเจ็ดคือเป็นสามเบิด
เอาประคองไว้ประคองไว้
สาม เจ็ด
โอ้ย ปูให้เหลือไว้จักตัวนี่เด้อปูเอาอย่างหนึ่งกับเก่าเห็นแล้วล่ะ
เออหนึ่งย่างตัวข้างใต้เด้อปู่
อืม มันสิให้สองตัวแต่ทั้งเทิงหนึ่งเก่าบ่ฮึ
อืม บ่ได้ถ่ายไว้ซะเด
หนึ่งหนึ่งเก่านี่ดังเด้ทายไว้อยู่เมื่อกี้นี่ทายไว้อยู่เดี๋ยวจะเอานำกัน
้ว่าหั่น <laughs>
<laughs> เอ้ยปู
ถือใจซื้อเด้เจ็ด
อืมเพราะว่าหมองตั้งอันนี่หมองตั้งธูปมันร้อน
จ้ะลืมข้าวเจ็ด
แต่ว่าก็ไหม้เฮาอยู่เดะล่ะหั่นน่ะ
จ้ะ
เจ็ดบ่เอาหรือสาม
อ่าเจ็ด
คือเจ็ดอยู่ดอกเนาะเพราะว่าลงมายาวเติบอยู่
จ้ะ แต่อย่ากลัวนะ
เออแต่ก็ไหม้อยู่ดอกหั้นเด้เห็นอยู่สองตัวได้ถ่ายมาแล้ว
อืม อ่า
หนึ่งเก้าเจ็ดเนาะ
จ้ะ
เออซื้อง่ายอยู่ดอก
เด้อปู่ลูกหลานก็สิได้มาเฮ็ดเรือนให้อีหลีเด้หลังคาก็รั่วแล้ว
เอารางวัลที่หนึ่งเนาะเจ็ดอีหลีตัวละ
เจ็ด
หมองตั้งเทียนหมองตั้งธูปพี่น้องเอ้ยเอาตั้งเทิงเทียนเทียนก็เลยร้อนมันก็เลยละลายก็เลยเอานี่บ่อยู่ซื่อๆบ่มีเหตุการณ์หยังดอกปู่ให้เบิดซุโตอยู่เพราะว่าคันมีเหตุการณ์สิให้สองตัวเพิ่นต้องดูเอาเองเนาะ
จ้ะ อืม จ้ะ
ต้องบ่ไหม้ต่ออันนี้ไหม้ต่ออยู่ปู่ให้อีหลีแล้วอันนี้เพิ่นคือมีถาดกับข้าวกับน้ำ
อันถาดเสือมาจากวัดหรือโรงเรียนบุนี่เพิ่นค่อยเอาไปใส่กับข้าวมา
อืมอันนี้มาถวายเพิ่นบ่ติ
แม่นอีหลีเลขเจ็ด
โอ้ยยังไหม้ให้เราต่ออยู่เนาะ
อืม
ปู่ให้อยู่ดอกกะซันเอาหนึ่งเก้าเจ็ด
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ดคันเฮาตัดเลนกะเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะหนึ่งเจ็ดหนึ่งอืมมีอยู่สี่คู่บ่หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดเอาหกประตูเจ็ดชัดอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ยเจ็ดชัดอยู่
จ้ะ อย่างสวยเลย
อืม
เพิ่นให้โตนลงข้างล่างบ่
อ่า <laughs> เห็นในตัวร่องลางหรือว่านักตัวนี้ติปูโอ้ยปูให้อยู่ให้สุโตนั่นละด้วยลมด้วยความร้อนของเทียนเนาะ
ลืมข้าวก็เลยไปปักไว้เทียน
<laughs> คันบ่ปักหม้องหันก็บ่มีหม้องปักคือว่าหั่นล่ะเนาะ
ให้อยู่ดอกปู่อั่นเพิ่นดับเทียนเจ้าแล้วแต่เทียนข้อยทันได้รับดับ
อืม
ลมยังแรงเลยของเจ้าดับของข้อยบ่ดับ
เออเนาะมันเป็นช่องลมเนี่ยมันจังไดทางนี้ช่องลมผ่านเนาะ อืมแต่ก็เทียนเสมอกันอยู่เด้อล่ะเกือบเสมอกันอยู่เนาะนี่แต่หม้องตั้งธูปเราหั้นตั้งเทียนซื่อๆเราบ่มีหม้องนั่นธูปเนาะคันได้รางวัลคันได้มาอีกปู่เอ้ยคันลูกหลานมีโชคมีลาภได้มาอีกก็หาแนวมาตั้งนั่นธูปเนาะอันธูปน้อยปักนะ
เพิ่นบ่ให้ตั้งนี่
หือบ่อ่ำสำหรับเราปักธูปน้อยไหม
อ๋อ แม่น
ธูปเลขธูปเลขไหมอันน้อยๆส่ำอันจั่งซั้นพอได้ปักเนาะอันมันบังลมจักหน่อยหนึ่งบังช่องอันนี้เพิ่นเอาค่ะพี่น้องเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดก็มันตกลงมาก็เห็นชัดอยู่ดอกเนาะยังเหลืออยู่แต่ว่าอันนี้พลิกขึ้นก็สิเหลืออยู่เด้น่ะลงความลงดินะ
จ้ะ เราจับขึ้นก็สิหลุดใส่มือเราหั้นแหละ
<laughs> ลองจับทีละอันขึ้นมาแล้วค่อยมาต่อกัน เป็นตาได้วะ
อืม
บ่ได้เต
มันบ่ได้ดอกมันเป็นขี้เถ้า มันเป็นเถ้า มันไม่ใช่แข็ง
อืมหลุดไปแล้วเอาตามนั่นละเอาเป็นองค์พระธาตุคุณผู้ชมค่ะผู้เพิ่นเคยถือหกเก้าศูนย์ค่ะ
แม่บ่ไหว แม่บ่ไหว
เพิ่นพามาสามหนึ่งเพิ่นก็ถือค่ะคุณผู้ชม
พ่อตาอยู่บ้านบ่จ้า เดี๋ยวหนูสิพาไปหา จ้า จ้าจ้า
เดี๋ยวถ่ายถ่ายองค์พระธาตุจักหน่อยก่อนให้คุณผู้ชมเบิ่งก่อนค่ะ สถานที่เพิ่นโอ้ยสงบดีร่มรื่นค่ะทางในทางคุณเป็นวัดเป็นโบสถ์ค่ะทางนี้เป็นทางทางนอกเนาะอันนั้นเป็นป้ายหยังค่ะ
ป้ายหยังเพิ่นบ่บ่ได้ย่างไปทางพุ่นจักเทื่อ
อืม
มีแต่มาหั้นแล้วก็มานี่
มานี่ก็อ้อมมานี่รถปฏิค่ะ
มานี่ไหว้แล้วก็ไป
อันนี้เป็นต้นมะขามป้อมมาคือมะขามอีหลีเนี่ย
จัก
ต้นมะขามมะขามอีหลี
ขามป้อมรึบักขามอีหลีบ่
มะขามมะขามอีหลีมีหน่อยๆๆอยู่นะน่ะน้อย
อันนี้ต้นบักแต้
ๆอันที่เฮาอยู่ห่มนี่ติ
จ้ะ
ผู้ว่าสิให้โชคแล้วบักแต่ล่นตึบน้อยบักใหญ่ <laughs>
อยู่หม้องน้อยก็อยู่ข้างล่าง
ขอโชคขอลาภเด้อคุณผู้ชมขอพรนำปู่เอาเบิ่งป้ายเด้อค่ะคุณผู้ชมผู้อยากร่วมพิธีนำเพิ่นค่ะเพิ่นสิเฮ็ดพิธีบวงสรวงวันพุธแรกของเดือนหกคือวันสงปู่บูชาไฟว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมวันสงปู่บูชาไฟค่ะสถานที่ค่ะก็คือปู่เพิ่นอยู่เป็นศาลของปู่เพิ่นค่ะ ศาลปู่บูชาไฟ ค่ะ สงปู่บูชาไฟ เอา ขอเผื่อพี่น้องนะเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาค่ะ ผู้เพิ่นพามาเพิ่นก็เคยถูกรางวัล หกเก้าศูนย์ เพิ่นมาขอสมมักสมผล เพิ่นก็เลยแนะนำมาค่ะ บ่รู้จักกันกับคุณผู้ชมเพิ่นก็มีน้ำใจพามา อืม